มาครับทุกคน ยำไก่ครับ ยำไก่วันนี้ก็
มันเปื่อยด้วยนะ
ยำไก่ใส่หัวปีครับทุกคน
ที่เขาขายเป็ดอ่ะ
เดี๋ยวก็จะ จะจัดหน่อย
ขายเป็ดขายไก่
อืม
ตกโปรตีนเยอะนะแต่มันไม่อร่อย
ครับ อืม
สดอร่อย
จำน้
โอ้เนาะ
แย่ละนั่งอยู่นี่มา
ตำมะกล้วยยังเป็นร่องแซมอยู่เลยตำมะกล้วย
มาครับ กินด้วยกัน ยำไก่
ใส่มัน
คลิปได้ได้หลายสุด
ว้าวคุณ
ร้อน
อืม สุดยอด
จำขวด มาครับ อันนี้ของแจมเลย
นั่นนะ
ขออนุญาตอัน
ทำหน้าก็หมดแล้ว
ขอขออนุญาตข้ามหมูโหเด้อ
ไอ้กุ้ง กุ้ง เอฟซีตัวเล็กดู
มันปวดขี้
กาปีกมาเลยน้ำเมื่อวาน
ใช่
ขออีกคำหนึ่ง แซ่บ
คือเบิ่นมา
แล้วสิ่งมาเล่นด้วยดิละ
หมอไม่อยู่จัดจัด
ครับ
กินกับบักลิ้นใหม่ครับ
เอฟซีห้ามดราม่านะกินอะไรอะไรก็ได้
เขาเอิ้นหยังก็ภาษาเหนือ
ำยำไก่
ยำไก่ครับยำไก่
อย่าเล่นด้วย
ครับ